รูปมา
ปื๊ด ปั๊บ
ติดป้ายได้ไหมเนี่ย
ไม่ติด
ติดติดได้ไหม สวัสดีค่ะจุ๋มเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเออเออไม่เรือสิก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมี
<laughs> อืม
สาขาปั๊มเชลนะคะกม หกจุดห้า ปั๊มเชลกม หกจุดห้า คือถนนบางนาตราด หกกิโลเมตร
เอ็ด กมที่หก
ปั๊มเชล
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมีเนี่ยตั้งอยู่ในปั๊มเชลนะคะแล้วก็
อืม
ตั้งอยู่หน้าห้องน้ำเลย ถ้าเข้ามาขี้มาเยี่ยวเจอแน่นอน
อืม
ถ้ามาปั๊มเชลแวะขี้หน่อยนึงแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวนายหมี
อืด
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ จะบอกว่าเนื้ออลังการเนื้อดูดีมากดูผู้ดีดูไฮโซดูผู้ลากมากดี ดูแบบ ไม่ขี้ดอกขี้เดียดูความเนื้อ เนื้อชิ้นใหญ่ไหม
อืม
ใหญ่และหนา
อุ้ยมีหลายชิ้นด้วยนะเต็มจานเลย
แล้วดูดีดูความเปื่อยดูความสด
อืม
จิ้มแล้วนะ
อืม
แล้วดูความลูกชิ้น
อืม
ลูกชิ้นให้มาสองเม็ดนะจ๊ะไม่ต้องแย่งกัน
อืม
นะโอเคนะนี่คือเกาเหลาเราสั่งเกาเหลามาเพราะเราไม่กินเส้น โอเค ประมาณนี้ชามนี้ จะบอกว่าเก้าสิบห้าบาท มาเทียบกับหน้า เก้าสิบห้าบาทที่ให้เยอะมาก ดีจุ่ม recommend โดยยังไม่ต้องกิน เมนูถัดไปเป็น เมนูต้องขอดูโพยนิดนึงเป็นผัดกะเพรา เนื้อเนื้อตุ๋น ผัดกะเพราเนื้อตุ๋นจานนี้เก้าสิบห้าบาท
อืม
ใครก็บอกอู้กินผัดกะเพราจานเป็นร้อยเป็นช่าง ดูด้วยเนี่ย เนี่ยดูเนื้อด้วย
อืม
กินของดีคุณมีคุณภาพ กินดีใจ หอมมากๆวาง ดูดีให้เยอะนะเนี่ย
มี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 แบบเผ็ดกับไม่เผ็ด
ให้ครึ่งค่อนจานนะเลือกระดับความเผ็ดได้นะสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดมาก
นะมี อ่า ไป
ผัดกะเพราเนื้อตุ๋น ร้านก๋วยเตี๋ยวนายหมี
ยังไง
เนื้อตุ๋นเด้ง
อืม
เด้งแล้วก็หนึบๆนะ
อืม
แล้วก็จะบอกว่าทำเนื้อได้ดีมากคือเนื้อไม่เหนียวเลย
อืม
แล้วข้าวดีด้วย
อืม
เลย
อ่ะต่อไป
ต่อไป อยากกินเยอะเขาบอกว่าอยากกินเยอะ ต่อไปเป็น
ข้าวหมก หมกเนื้อ
ข้าวหมก ที่ไหนมีข้าวหมกที่นั่นมีเอ๋จุ๋ม เป็นข้าวหมกเนื้อ
อืม
ข้าวหมกเนื้อที่นี่ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ดูความหอมเจียว ดูความหอมเจียว
อืม
อืมกรอบ สดใหม่ ดูความข้าว มองไม่เห็นข้าวเลยข้าวอยู่ตรงไหนวะ ข้าว
อืม
นี่คือตัวข้าวหมก
อืม
อือหือ ข้าวหมกมีรสชาติของความเป็นข้าวหมกอย่างชัดเจน
อืม
อันนี้คือน้ำจิ้มนะ
จิ้มหน่อยใส่น้ำจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มมันก็จะออกหวานๆแหละ
อืม
หวานๆเผ็ดๆข้าวหมกดีข้าวหมกอร่อย
อืม
แล้วก็ตัวเนื้อ ถ้าอยู่ความเนื้อ คือสายเนื้อต้องมาจัดแล้วอะ คือเนื้อไม่กี้เหร่ไม่นี่เลยอะแผ่นก็ใหญ่อะ เปื่อยนุ่มละลายในปาก ต่อไปเป็นเมนูไฮไลท์คือก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเลยเกาเหลา
ก็เราก็เราเนื้อ
เปิดด้วยเกาเหลาก็ต้องปิดด้วยเกาเหลา
อันนี้เป็นเนื้อเป็นเป็นเนื้อเนื้อตุ๋นกับเนื้ออะไรนะ
เป็นเนื้อตุ๋นเนื้อสดแล้วก็ลูกชิ้น
อืม
ชามนี้ เกาเหลาพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณอยากมีไฟก็สั่งเป็นหม้อไฟได้ เขาก็จะมี เป็นส่วนของหม้อไฟให้เลือก
อืม
ดูความเนื้อสด แผ่นใหญ่เกินช้อนเลยอ่ะ จิ้มด้วยนะ
อืม
จิ้มภาพนิ่งให้เมียด้วย
โอ้ไป
แล้วก็ดูความ เนื้อเปื่อย
อืม
ดีมาก กินลูกชิ้นก่อนลูกชิ้นมีน้อยให้มาสองเม็ด ลูกชิ้นชนะเลิศ สมแล้วที่ให้น้อย อะไรที่ให้น้อยแปลว่าอร่อยมาก ความน้ำซุปแบบไม่ปรุงนะ น้ำซุปมัน ถามว่าเข้มข้นไหมก็เข้มข้นนะแต่เข้มข้นแบบปานกลาง ถ้าเป็นคนอื่นนะเขาจะเติมน้ำส้มแต่ว่าเราอ่ะไม่ปรุง เหลืออีกเม็ดนึงเหลือไว้ให้ผัว ให้ผัวได้กินบ้าง เดี๋ยวขอกินเนื้อสดหน่อย เนื้อสดชิ้นหนาๆเลยอ่ะ อืม เนื้อสดดีแล้วมะเปื่อยอ่ะ
อืม อืด
อืม เป็นความ มีความรู้สึกว่า มีบุญวาสนา คือเวลาตั้งใจจะไปกินร้านไหนอะแต่ไม่ค่อยได้ไปหรอก ก็จะแวะร้านนั้นร้านอื่นก่อน
อืม
คือไม่ได้ตั้งใจที่จะมาถ่าย
อืม
ดูทรงแล้วเออ อร่อยก็รีวิว กินของคาวแล้ว ที่นี่มีขนมตาล คือเป็นเรื่องแปลกที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะมีขนมตาล ซึ่งส่วนมากร้านก๋วยเตี๋ยวจะมีอะไร มีอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก แต่จะต้องมีขนมถ้วย แต่อันนี้มีขนมตาล โอ้โห แค่จิ้มลงไปก็รู้สึกได้เลยว่ามันหนึบ อื้อหือ จับเนี่ย จับเลย โอ้โห มีความหนึบแบบหนึบอ่ะ
อืม
อืม ดูดิ หอม ต้องซื้อกลับบ้าน อร่อยนุ่มหนึบหนับ มีความเป็นตาลอย่างชัดเจน ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อนี้ อื้อหือหนึบมากเลย แป้งดี
น้ำตาลอืม
แต่ยี่ห้อนี้นะ ขณะนี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้ เช็คอินความอร่อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมี ร้านนี้เป็นร้านแฟรนไชส์นะ ไม่ใช่ร้านสาขาหลัก ใครไม่สะดวกสาขาหลักก็มาสาขาแฟรนไชส์คือสาขาปั๊มเชล กม หกจุดห้า ฝั่งที่จะออกไปชลบุรี จะไปชลบุรีแต่ยังไปไม่ถึงชลบุรีเลย แวะกินแวะขี้ทุกปั๊มเลยค่ะ
ปึ๊บ
อย่าเพิ่งดับดิ เดี๋ยวจะถ่ายมึงต่อ
แบบ คอนเทนต์นะ
ทำทุกอย่างเพื่อคอนเทนต์ ถ่ายเมียเสร็จก็ถ่ายผัวต่อให้ผัวกินต่อ ผัวถูกใจเลยอ่ะ เจอร้านเนื้อ
เท
เนื้อ เนื้อใหญ่เนื้อโต ทำไมไม่ยกจานขึ้นมา
มันเย็นไหมครับ
ยกจานขึ้นมา โอ้แล้วร้านก็แอร์เย็นนะ
อืม
แอร์เย็นเฉียบเลยอ่ะ
หนาวเลยอ่ะ
เก้าสิบห้าบาทแอร์หนาวขนาดนี้มานั่งเถอะ
อร่อย
ไม่เอาไม่ดัดจริต เราอยู่ช่องที่ต้องรีวิว รีวิวที่จริงใจ อ่ะยกชามขึ้นมา โอ้อันนี้คือเกาเหลานะ ดูสี ดูสีน้ำซุปด้วย อ่ะดูความ ดูความเนื้อเปื่อย ไปไงล่ะ เคี้ยว ต้องรีบกินเนื้อนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแก่ไปกว่านี้ จะไม่ได้เคี้ยวแล้ว
ไม่ไหว
จะต้องปั่นแล้ว ยกจานขึ้น โอเคโหเป็นข้าวหมก
กลิ่นหอมนะ
เป็นข้าวหมกที่จริงใจมาก อ่ะยกขึ้นมาค้าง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 ไว้ ค้างไว้แป๊บหนึ่งค้างไว้ก่อน อย่าหลับตาดิยิ้ม โอเค ไปได้ อืมเนื้อชิ้นใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่ปลิ้นออกมาจากปากเลยอะแล้วดูความหอมเจียว
เออกลิ่นหอมมากเลย
อืม อันนี้ผัวถูกใจเลยอะ
อืม
วันนี้เมียจัดให้ร้านนี้เป็นไงบ้าง
ได้
ถูกใจนะ คุณพี่ข้างหลัง อร่อยปะคะ อร่อย อีกคุณพี่คนขายหวยแกมากิน
เราเลย
โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม
และ
จุดเอสนุกแบบนี้
ช่องนี้มีแต่ของ
ได้
อร่อย
ปิดเลย